สำหรับคนที่อยากเติมเกม New Swordsman ทางเรามีร้าน Stella Gold Plus สุดยอดร้านเติมเกมราคาถูกที่บริการดีเป็นกันเอง ปลอดภัย 100% ที่สำคัญยังมีเกมอื่นๆอีกนะ ไม่ว่าจะเป็น ROX PUBG Genshin และอื่นๆอีกมากมาย หากคุณผู้ชมสนใจสามารถ add QR code ได้ที่หน้าจอเลย หรือติดต่อช่องทางเพจ LINE เบอร์โทรที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ เราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม New Swordsman นั่นเองนะครับ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีกรอกโค้ดนะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้านั่นเองนะครับ หลายคนถามเข้ามานะครับ ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์ให้นะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้แล้วกันนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราออกมาหน้านี้ก่อน ก็จะมีนะครับผู้เล่นส่วนหนึ่งนะครับที่กรอกโค้ดลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ แล้วไม่รู้ว่ารับของยังไงใช่ป่ะ เบื้องต้นนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยออกจากตรงนี้มาก่อนนะก็คือไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวเรามาเจอที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนนะคุณผู้ชมครับให้เราเข้าที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยผมจะแปะไว้นะครับที่ใต้คลิปนะอย่าลืมไปคลิกกัน แล้วก็ในส่วนของปักหมุดด้วยเดี๋ยวปักให้2ที่เลยนะครับ ก็ไปคลิกเอาแล้วกันเนาะหน้าเนี่ยเราจะจำกันได้นะครับ คนที่มาลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงแรกใช่ไหมที่เราจะต้องกรอกเบอร์ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามากรอกอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำนะว่ามากรอกอีกครั้ง ในส่วนนี้ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ เช่นเรามี064อย่างเงี้ย ก็ตัดศูนย์ทิ้งไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเราไปนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรากรอกเบอร์เสร็จนะครับ ให้เรากดตรงนี้ได้รับรหัสการตรวจสอบนะครับ กดเข้าไป เขาจะบอกว่าส่งรหัสยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปดูที่มือถือของเรานะครับ จะมี SMS เข้ามานะครับ เขาก็จะบอกว่าคุณได้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ แม้มันก็จะล็อกอินอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลื่อนลงมาครับ เราเลื่อนลงมานะครับ กดตรงนี้ประวัติรับรางวัล ในส่วนตรงนี้ครับ ด้านขวาเนี่ยเขาก็จะให้โค้ดมาคุณผู้ชม เราจะได้โค้ดมาจากตรงนี้นะ ด้านขวานี่นะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่ตัวเกมนะครับ โดยก๊อปโค้ดนี้ไปก่อนนะกลับไปที่หน้าเกมกัน ทีนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาที่ตัวเกมใช่ไหมเรามาที่ฟันเฟืองด้านซ้ายล่างครับ กดเข้าไปเลือกที่ตั้งค่าครับ เลือกมาตรงนี้นะแลกของขวัญ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาโค้ดที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ครับ มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ของผมเนี่ยคือใช้แพ็กเกจโค้ดไปเรียบร้อยนะ ก็เลยจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่เราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ยของมันจะเข้ามาที่จดหมายนะครับ เห็นไหมแดงๆนะครับ ตรงกลางจอกดเข้าไป นี่เขาจะบอกว่าใช้โค้ดสำเร็จ เรากดเข้าไปดูครับ เห็นไหม เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ นี่เป็น skin น้องลิงด้วยเห็นไหมเราก็รับไปเลยครับ เรียบร้อย ไปดูซิว่า skin ลิงเป็นยังไงบ้างครับ ลองดูซิ น้องลินครับ ก็จะมี skin ตรงนี้เห็นไหม เราก็เลือกมา ทีนี้เนี่ยเราไม่ต้องตกใจครับไอ้ส่วนของถาวรเนี่ยมันต้องใช้ 3 ชิ้นนะ อย่างที่บอกนะครับได้ 30 วัน บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เราเลือกตรงนี้ผลลัพธ์30 วันนะครับเนี่ยเราสามารถแลกได้ครับบัตร skin ของน้องลินนะ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคอนเทนต์นะครับ กรอกโค้ดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยบางคนก็ไม่รู้นะครับทีนี้เรารู้แล้วนะก็อย่าลืมไปบอกต่อกับเพื่อนด้วยให้มาดูคลิปนี้กันนะครับหากใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับคอนเทนต์ข้างหน้านะครับจะเป็นอะไรต่อไปก็ติดตามได้ที่ช่องน้องแมวดำตัวกบนะครับไปกันนะจ๊ะ จุ๊บครับ